สวัสดีครับและนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับอยู่กับผมกันนภัทรทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 ทางช่องวัน 31 ครับ เช้านี้ครับจะพาไปทานข้าวแกง Delivery 20 บาทครับที่มีคนขับตระเวนขายบนรถข้าวแกง Delivery สีเหลืองจนได้รับฉายาว่ารถเหลืองป่วนเมืองครับ นี่ครับรถเหลืองป่วนเมืองที่ขับตระเวนขายข้าวแกง Delivery 20 บาทบริเวณเขตดินแดงเขตห้วยขวางและถนนรัชดาได้ปีกว่ารถเหลืองป่วนเมืองทั้ง 29 คันนี้เป็นไอเดียของคุณกีรติตรันเถียนหรือน้องติววัย 32 ปีเจ้าของข้าวแกง Delivery 20 บาทมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ซอยอินทามระ 41 สวัสดีครับน้องติวครับ ข้าวแกง Delivery 20 บาทมีจุดเริ่มต้นยังไงครับ
ตอนแรกนะครับเราทำเนี่ยเพื่อช่วยพนักงานตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดด้วยทีนี้เราก็คิดว่าน่าจะหาวิธีทำให้เขาเนี่ยลดรายจ่ายด้วยการทำอาหารออกมาแต่พอดีคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาตอบรับซื้อเยอะซื้อเยอะเราก็เลยคิดว่าอย่างนี้ก็น่าจะขยายไปนะครับ
น้องติวปิดร้านข้าวแกงที่มีหน้าร้านหลังจากเปิดได้เพียง 3 เดือนแล้วก็มาขายเป็น Delivery ที่เป็นรถเข็นสีเหลืองอย่างเดียวเลยแล้วเกิดไอเดียรถข้าวแกง Delivery สีเหลืองได้ยังไงครับ
ลูกค้าหลายคนเขาก็อยากให้เรากลับไปขายใหม่แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายยังไงเพราะจำนวนคนไม่พอแล้วเราก็ไปส่งถึงที่ไม่ได้ไม่ไหวค่าใช้จ่ายสูงแต่พอเอามานั่งคิดเรื่อยๆว่าเดี๋ยวนั้นเราทำเป็นกล่องเป็นร้านเคลื่อนที่ได้ไหมก็เลยเมืองไทยก็มีรถซาเล้งอยู่เยอะก็เลยออกแบบให้มันดูดีดูน่าสนใจก็เป็นรถสีเหลืองเนี่ยครับแล้วก็วิ่งไปทั่วเลยตอนนั้นก็ได้ตอบโจทย์ทำให้ได้ไปถึงหน้าบ้านเขาได้
ลงทุนกับรถข้าวแกง Delivery ไป 29 คันเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขแน่ชัดเนี่ยบวกลบตอนนี้ก็ประมาณ2.5 ล้านถึง3 ล้านเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อแต่รถอย่างเดียวมันมีการทำครัวมีการซื้ออุปกรณ์มีการต้องวางเงินหมุนนะครับมันต้องมีค่าหลังบ้านเยอะ
รถข้าวแกง Delivery 1 คันบรรทุกข้าวแกงได้กี่เมนูครับ
คันหนึ่งได้18ครับแต่18นี่ก็คือต้องวางซ้อนกันนิดนึงแต่ถ้าเกิดไม่วางซ้อนเลยอยู่ที่15ถึง16เป็นมาตรฐานที่ผมตั้งไว้
เมนูทั้ง 18 เมนูเนี่ยครับต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไหมครับหรือว่ามีเมนูไหนที่ต้องติดรถเอาไว้ตลอด
ไม่ fix ครับไม่ fix แต่ว่าเราจะมีเมนูสำคัญอยู่ก็คือพะแนงแล้วก็มีเมนูผัดเผ็ดปลาดุกเมนูยำไก่แซ่บแล้วก็เมนูผัดกะเพรามีไก่คั่วพริกเกลืออีก5เมนูนี้ลูกค้าบอกขาดไม่ได้ต้องทำทุกวัน
ผลตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันได้ลูกค้าทุกกลุ่มเกินกว่าเป้าที่ผมตั้งไว้แล้วก็ซื้อกันประเภททุกวันลูกค้าประจำตลอดเลยผมไม่เหนื่อยที่จะต้องหาลูกค้าใหม่อยู่เรื่อยๆเขาติดเลยคือติดยาวเลยอันนี้คือเกินความคาดหวังไปไกลเลยครับ
ราคาข้าวแกง 1 กล่องอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ผมให้เป็น1กล่องนะครับเริ่มต้นที่20 บาทมีข้าวพร้อมกับ1อย่างเลือกอะไรก็ได้อันนี้จะ20 บาทแต่มีข้อยกเว้นบางอย่างอย่างเช่นห่อหมกเนี่ย40 บาทนะครับเพราะต้นทุนเนี่ยมันเกิน20ไปไกลทีนี้มันก็จะมีเมนูพิเศษบ้างบางอย่างที่ว่าเราอาจจะต้องคิด30เพราะว่าต้นทุนเนี่ยเอาไม่อยู่
น้องติวมีหลักการยังไงครับในการทำให้อาหารที่เราขายเนี่ยมีความสดใหม่อยู่เสมอ
คือหลักการเราเนี่ยเริ่มต้นเลยแม่ครัวพ่อครัวมาตีสองตีสามแล้วทีนี้เขาเตรียมอาหารให้เสร็จตอนตีห้าครึ่งพอตีห้าครึ่งเนี่ยรถต้องวิ่งออกไปขายรถประมาณเกือบทุกคันจะขายหมดภายใน8 ถึง 9 โมงพอหมดแล้วเนี่ยพอกลับมาแม่ครัวจะทำสดอีกรอบหนึ่งเพื่อไปขายตอนเที่ยงตอนเที่ยงก็จะไปเริ่มขายประมาณ11โมงถึงบ่ายหนึ่งทีนี้ตอนเย็นก็ทำใหม่อีกกะให้พอดีออกไปหมดเพราะเขาจะมีลูกค้าประจำอยู่ผมใช้ระบบนี้เพื่อทำให้ของสดตลอด
รายได้สูงสุดที่พีคต่อวันต่อรถ1คันเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
พีคสุดต่อวันได้วันละหมื่นครับต้องเรียกว่าโชคดีเพราะว่าเป็นวันพระใหญ่แล้วมีคนซื้อเยอะแล้วเติมแล้วเติมอีกเติมคือพอดีผมใช้ระบบที่ว่าเรามีครัวกลางอยู่การที่ขายได้ระดับนั้นนะครับไม่ใช่ว่าบนรถจะพอหรอกมันหมดแล้วแล้วเราก็เติมหมดแล้วเราก็เติมเติมหลายรอบก็เลยได้10,000นี่หนึ่งคันนะครับ
สำหรับคนที่อยากไปชมรถสีเหลืองป่วนเมืองนะครับผมแล้วก็ชิมข้าวแกง Delivery 20 บาทก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับ กินข้าวแกงต้องสั่ง Delivery แต่ถ้าได้กินพี่รับรองว่า delicious หมายถึงว่ากินข้าวแกงกับพี่นะ delicious มากกว่าเดิมแน่นอน